อาจารย์ในฐานะที่เป็นนักวิชาการนะนั่งฟังอยู่ตั้งแต่ต้นทั้งแนวคำถามเรื่องการกระจายอำนาจแนวคิดของพรรคการเมือง
เออ เศรษฐกิจ
เรื่องของการยกระดับ
ท่องเที่ยว
อี อี ซี เรื่องวิถีชาวบ้านเรื่องมลพิษ
หรือว่า หรือว่าหรือว่ารวมรวมถึงคำถามของอาจารย์เองการมีส่วนร่วม
อาจารย์เห็นเป็นยังไง อ่าอ่า
ฟังแล้วชอบคำถามชอบการดีเบตชอบข้อเสนอแนะในเรื่องอะไรมากสุดก่อนมากสุด
ทั้งหมดนะครับผมชอบปัญหาเรื่อง
ครับ
อี ซี กับการท่องเที่ยวนะครับเพราะเป็นปัญหาหลักของ
อ๋อเหรอ
อืม
ภาคตะวันออกนะครับ
ครับ
ในขณะนี้
อืม
สิ่งที่ผมชอบมากกว่านั้นคือการจัดงานก็คือเวลาพูดถึงการดีเบตเนี่ย
ครับ
เรามักจะเห็นการดีเบตในภาพรวมแต่เที่ยวนี้เนชั่นจัดภูมิภาค
อ่า
ครับ
ครับ
ซึ่งต้องยอมรับประเทศไทยมันมีความหลากหลาย
เจาะ
อืม
ปัญหามันซับซ้อนพอจัดภูมิภาคเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่านะครับพรรคการเมืองเนี่ยมีความพร้อมแค่ไหน
อืม
อืม
เตรียมนโยบายในภูมิภาคแค่ไหนซึ่งอันนี้มัน
อ๋อ มัน
อ่า
มันเจาะจง
ก็จะเป็นหลักประกัน
มันสะท้อนคุณภาพของพรรค
ใช่ครับ
คือเพื่อนมันสะท้อนว่าพรรคการเมืองนักการเมืองต้องให้ความสนใจเป็นรายภูมิภาคด้วย
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่คุณแบบภาพใหญ่ตลอดเวลา
ใช่ครับอันนี้คือสิ่งที่ผมว่าพรรคทุกพรรคเนี่ยให้ความสำคัญแล้ว
อ่า สั
อืม
ก็การจัดแบบนี้มันทำให้คนตื่นตัวด้วยเพราะเวลาพูดถึงปัญหาส่วนรวมทุกคนก็ให้ความสำคัญแต่ถ้าเป็นปัญหาใกล้ตัวทุกคนรู้สึกว่านี่คือปัญหาของเรา
เออ ครับ
อืม
และมันทำให้การเมืองมันจะรู้รู้สึกว่าการวิพากษ์วิจารณ์ว่าก่อนเนี่ยเรื่องมีกระแสกระสุนแต่พอมันแบบนี้ปั๊บประชาชนรู้สึกว่าการเมืองมันสัมพันธ์กับเขามากในเชิงหลักการ
อืม อืม อืม
อืม
ปัญหาชีวิตของเขามันถูกพูดถึงในเวทีดีเบต
แสดงว่าเวทีดีเบตของ Nation Election สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยที่จัดที่เนี่ยทั้งแนวคำถามว่าเรื่องแนวนโยบายในพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคตะวันออกทั้งในแนวคำถามที่มีการพูดคุยทางนโยบายว่าด้วยเรื่องของการแก้ปัญหามลพิษเนี่ยมันสามารถที่จะตอบโจทย์ปัญหาของพื้นที่ได้จริง
ใช่ครับก็คือเป็นปัญหาจริงๆ
ครับ
นะที่ทุกที่ทุกคำถามและทุกคำตอบนั้นเป็นปัญหาของคนในพื้นที่ซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันจะทำให้คนเนี่ยมีข้อมูลในการตัดสินใจนะ
อืม อ่า
อืม
ครับและมันก็จะช่วยทำให้การเมืองในภาพรวมเนี่ยมันช่วยยกระดับว่าถ้าเราไม่มีนโยบายเลยนักการเมืองไม่รู้จักปัญหาเลย
อืม
อืม
นะครับมันจะทำให้พัฒนาของการพัฒนาคุณภาพทางการเมืองมันจะตกต่ำ
อืมแล้วยังยังมีเรื่องอะไรที่ฟังมาแล้วเนี่ยตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่
ครับ
อ่า
เอ่อห้าโมงครึ่ง
ครับ
อ่าจนถึงสองทุ่มครึ่งเนี่ย
จนถึงสองทุ่มครึ่งเนี่ย ยังมีคำถามอะไรที่อาจารย์โอ้คำถามนี้น่าจะมีบนเวทีนะแต่มันได้หายไปเนี่ยเรื่องอะไรฮะ
คำถามเรื่อง เมืองพิเศษ
อ๋อ
พัทยาคือเวลาพูดถึงพัทยาเนี่ยครับใช่ครับ
เมืองพิเศษ การปกครองพิเศษนะ
อ่า
เวลาพูดถึงการปกครองพิเศษเนี่ยเรามักจะเข้าใจพัทยาเนี่ยทำได้ทุกเรื่อง
ครับ
เออนี่จริง
มันมีปัญหาซับซ้อน
อืม
น่าจะถามเรื่องเลือกตั้งผู้ว่าโดยตรง
มากกว่านี้ ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหมอาจารย์พยายามบอกเรื่องนี้ใช่ไหม
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
เลือกเออคือพัทยาไอเนี่ยเป็นการปกครองพิเศษส่วนหนึ่งแต่
อ้าว
ใช่ครับ
ครับ
ต้องพิเศษมากกว่าคืออยาก
ใช่ครับ
เลือกตั้งผู้ว่า
ใช่ครับหรือ
อืม
อ๋อ
ทำยังไงให้พัทยาเนี่ยเป็นเมืองพิเศษสมบูรณ์แบบที่สามารถแก้ปัญหาได้รอบด้าน
อ่า
เพราะวันนี้พัทยามีฐานะจริงๆทางการบริหารเป็นแค่เทศบาลนคร
อ่า ครับ
มีข้อจำกัดทางงบประมาณข้อจำกัดทางกฎหมายเยอะแยะที่ทำให้พัทยาเนี่ยบริหารไม่ได้แต่คนไม่
อืม
อืม
เข้าใจ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ที่จริงถ้ามีการพูดคุยพูดคุยในพื้นที่นี้มันจะมีความหมายมากครับ
อืม แต่คำถามที่
เออ
มีคำถามย้อนออกมาจากอบต
ครับ
นะสะท้อนออกมาเรื่อง
กระจายอำนาจ
พรบแผนการกระจายอำนาจเนี่ยมันสามารถไปตอบโจทย์เรื่องแนวทางปัญหาของพื้นที่ไหม
ระดับหนึ่งครับเพราะว่าพรบการกระจายอำนาจมันจะมีหลักใหญ่ๆอยู่สามเรื่องคือการกระจายเงิน
กระจายเงิน
กระจายงาน
กระจายงานกระจาย
กระจายงาน
กระจายคน
คนอ่า
คนใช่
ครับซึ่งกระจายงานเงินคนเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พัทยาเนี่ยไม่สามารถทำให้ตัวเองกลายเป็นการปกครองท้องถิ่นพิเศษสมบูรณ์ได้
อ่า
เพราะติดขัดเรื่องอำนาจติดขัด
อืม อำนาจ
อ่า
เรื่องเงินติดขัดเรื่องคน
ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
เลยคิดว่าเอ่อข้อข้อนี้ที่อาจารย์บอกน่าจะมีการพูด
อ๋อแสดงว่า อ้าว
ใช่ครับ
พูดคุยกัน
แต่กรณีของบอกว่าแล้วแนวทางที่อ่าผมจำได้ว่าคุณธนาธรยกตัวอย่างเรื่องพรบขนส่งทางบกเนี่ย
ครับ
ที่จะโอนอำนาจว่าด้วยเรื่องใบอนุญาตของรถบรรทุกรถ
อ่า
ครับ
บัสรถขนส่งมาที่พื้นที่เนี่ย พื้นที่ที่เป็นอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยตัวอาจารย์เนี่ยเห็นด้วยไหมกับแนวนี้
ครับ ผมเห็นด้วยเลยครับเพราะว่าทุกวันนี้นะเวลาเราไปต่อทะเบียนรถเนี่ยไม่ใช่ว่ารถขนส่งอย่างเดียวนะรถของส่วนบุคคลก็เหมือนกัน
ครับ
จะไปรวมกันอยู่ที่นะครับขนส่งจังหวัดซึ่งติดขัดหนาแน่นเสียเวลาถ้ากระจายให้อบตเทศบาลอบจเนี่ย
อืม
อ่า
มันจะช่วยให้เกิดการบริหารที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ
สองรายได้มันจะมาอยู่ท้องถิ่นด้วย
อ่า
อืม
สามท้องถิ่นสามารถควบคุมคุณภาพรถ นะครับที่จะนำไปสู่การเกิดมลภาวะได้ด้วย
ได้ ครับ
อืม
นะฮะ
อืมตัวนี้เองด้วยอ่ะมาลงลึกถึงการเมืองนิดนึง
ครับ
เอ่อเอาเฉพาะชลบุรีแล้วกัน
ครับ
ชลบุรีสิบเขต ครั้งที่แล้วเนี่ยค่อนข้างส้มเกือบทั้งแผ่นดิน
ครับ ครับครับ
ส้มปลาไปเจ็ด
<laughs> ปาไปเจ็ดมาครั้งนี้ที่อาจารย์อยู่เนี่ยอยู่แถวแถวนี้รับรู้ข้อมูลแถวนี้มันมีอะไรสถานการณ์เปลี่ยนแปลงตัวแปรอะไรพิเศษเพิ่มไหมครั้งนี้ดูบรรยากาศของ
ครับ คือผม
voter
กับเป็นการโดยหลักๆก่อนนะเป็นการที่เรารู้กันก็คือการผนึกกำลังเพื่อทวงคืนอำนาจจากส้ม
ครับ อ๋อระหว่างบ้านใหม่กับบ้านใหญ่อันนี้
หลักการ นะครับก็คือ
อ่าอ่าอ่า
อาจารย์จะพูดแบบนี้ใช่ไหม
เป็นเงื่อนไขก่อนนะ
อ่า
อ่า
เงื่อนไขนี้คือ
เงื่อนไขก่อนนะ
อันนี้หนึ่ง
ก็คือผนึกกำลังกัน
อันนี้ถือว่าเอาข้อนี้ก่อน
อ่า
ครับ
ถือว่าเขาทำถูกไหมเชิงกลยุทธ์
คือเป็นความจำเป็น
เอาเป็นความจำเป็น
เป็นความจำเป็น
เป็นความจำเป็นเพราะ
เป็นความเป็นความ
อ่า
ว่า
จำเป็น
คืออย่างนี้เวลาพูดถึงภาคตะวันออกชลบุรีเนี่ยเราต้องเข้าใจการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจการเมือง
อ่า
ที่มันมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของคน
อ่า
คนจำนวนหนึ่งที่ถูกเรียกว่ากลุ่มชนชั้นกลาง
อืม
หรือเราอาจจะเรียกกลุ่มคนบ้านมีรั้ว
ครับ
อืม
กลุ่มคนเหล่านี้อยู่นอกเหนือเครือข่ายการดูแลหรือว่าเครือข่ายอำนาจ
อุปถัมภ์
เมืองขยายตัวขึ้นไป
ถูกต้องอ่ะ ถูกต้องแล้วคนกลุ่มนี้ก็
อ่า
อ๋อ
จะนะครับให้น้ำหนักกับการเมืองในเชิงนโยบาย
ครับ
อ๋อ
กับความคาดหวังที่ผูกโยงกับระดับชาติ
ระดับชาติเลย
อ่า
ถูกต้องครับ
อ๋อ
มันแล้วมาบวกกับสถานการณ์หลังคสชเนี่ยมันทำให้เกิดกลุ่มอำนาจใหม่ขึ้นมา
อ๋อนี่ไง
อ่า
นี่แหละครับ
นี่ไงนี่ไง
นั่นก็คือกลุ่มนี้แหละบ้านใหญ่สองบ้านจึงต้องรวมกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เลยทำให้การเลือกตั้งก่อนหน้านี้เลยเปลี่ยนผันไปจากเดิม
เพราะว่า ใช่ครับเพราะว่าถ้าไปดูนะตอนที่การเลือกตั้งเมื่อปีหกหกพอแบ่งเป็นสามเส้าเนี่ยคะแนนสองบ้านเนี่ย
ๆรวมกัน
พอรวมกันมันชนะทุกเขต
มันชนะชนะทุกเขตนะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วถ้าอาจารย์ประเมิน การที่จับมือกันจะสามารถปกป้องพื้นที่ปกป้องอาณาจักรของตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน
กลับไปเหมือนเดิมด้วยนี่
นี้ผมก็ยังไม่กล้าฟันธงว่าจะได้กี่ที่นะแต่นะครับเพราะว่าพรรคส้มเองต้องยอมรับว่าฐานเขาแน่น
อ่า อืม
ฐานมวลชนชนชั้นกลางคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่ว่าพรรคจะถูกแรงกระแทกขนาดไหน
ครับ
ดูผลโพลได้นิ่งนะครับตลอดและมีแนวโน้มที่สูงขึ้น
ครับ
อืม
อย่างมีนัยสำคัญด้วย
อืม
มันก็ทำให้เห็นว่าการที่จะทำให้สู้กับพรรคส้มเนี่ยไม่ใช่แค่เอาสะเอาเสียงมารวมกัน
ครับ อ่า
มันต้องมีกลยุทธ์มากกว่านั้นเพราะส้มก็ยังแข็ง
ครับ
ครับครับ
นะครับนอก
แต่อาจารย์ถ้าดูในบริบทของภาคตะวันออกยี่ ทั้งหมดสสยี่สิบเก้าคนเนี่ยนะพรรคส้มเนี่ยที่นี่น่าจะเป็นกึ่งเมืองหลวงของส้มนะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะกินพื้นที่ไปแทบทุกจังหวัด
ใช่ครับ
ในบริบทการเมืองแบบนี้บ้านใหญ่จับมือกันเป็นแบบนี้เนี่ยจะทำให้อาณาจักรส้มในพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยแปลเปลี่ยนไหม
มีผลกระทบมีผลเพราะเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มที่จะให้เรียกว่าการนำเสนอ การสื่อสารแบบใหม่ก็คือไม่ไปตีนโยบายไม่ไปตีจุดยืนพรรคส้มแต่จะไปตีสสจำนวนหนึ่งที่เป็นสสรุ่นใหม่อาจจะ
ครับ
อ่า
ไม่มีทรัพยากรอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องการลงพื้นที่
ครับ
อ่า
ก็พยายามจะบอกว่าสสอ้างทำงานในสภาอย่างเดียวไม่ได้จะต้องอยู่
อ่าไม่ยึดโยงกับ
อ่า
กับประชาชนด้วย
ประชาชนใน
ครับครับ
ซึ่งอันนี้จะใช้ใช้จะใช้เป็นนะ
พื้นที่ จะใช้ยุทธวิธี
มาทิ้ง
ใช่ครับ
แบบนี้อ่ะ
มาทิ้งท้ายมาทิ้งท้ายวันที่แปดกุมภาเนี่ยในฐานะนักวิชาการอาจารย์ที่เฝ้ามองอย่างระทึกใจเนี่ย
ครับ
อยากเห็นอะไรที่แบบ วันที่แปดเนี่ยเราในฐานะนักวิชาการเนี่ยอยากเห็นอะไรมากสุดตัวแปรอะไรอยากเห็นอะไร
สอง สองเรื่องอะคือหนึ่งเรื่องแรกก็คืออยากเห็นประชาชนเลือกตั้งอย่างมีวิจารณญาณ
สองเรื่องเหรอเรื่องแรก อ่า
อ่า
ก็คือจากนะครับเห็นแล้วว่าพรรคนี้มีความเหมาะสมจริงๆ
อ่า
อืม
ไม่เห็นจากอามิสสินจ้าง
ครับ
ไม่ครับ
ประการที่หนึ่งประการที่สอง
ไอ้นั่นหนึ่ง ครับ
อยากจะเห็นพรรคที่นะครับได้รับการเลือกตั้งชนะตั้งรัฐบาลแล้วทำตามสัญญากับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาถ้าทำไม่ได้นะครับก็ต้องมีความรับผิดชอบทาง
อ่า มีสปิริต
ถูกต้องครับขอโทษหรือว่าอะไรก็ตามแต่
ครับ ครับนี่คืออาจารย์ได้ทิ้งท้ายไว้ในภาพใหญ่และแน่นอนก็ยังบอกภาพ
ครับ
ลงลึกระดับจังหวัดอีกว่าสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปอย่างไงนี่คือเวทีดีเบต
ลงลึก อ่า